ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao souk indy เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เราสิไปเล่นบ้านเอื้อยย้อเนาะเพิ่นว่าเพิ่นได้ปลาใหญ่พี่น้องเพิ่นมาเอิ้นไปกินข้าวเพลนำเราได้สิไปกินข้าวเพลอยู่เรือนเพิ่นไปกับอีแม่กับลูฟี่สบายดีลูฟี่ไปสบายดีแม่
ສະບາຍດີ <laughs> ພີ່ ນ້ອງ
ถือติบข้าวไปบ่มื้อนี้
ຖືຕິບເຂົ້າຖືໝາກນາວຜັກ
อืม
ຜັກໄປມັນມາຫາເກັບຜັກແຕ່ເຊົ້າຜັກຫອມມັນກໍເກັບເອົາຢູ່ຫັ້ນ
มาแต่ไส
อะไรให้พ่อมึงเอาผักกะเราอยู่ในอันนั้นเอาหรอวะอยู่ในนั้นโกผัก
ปะเด้อ
แน่ผักกะเราหานะอยู่โคกหัวนะอะฮะ
ปลาใหญ่บ่นัด
ไปไปหาไปอยู่ข้างหน้าเด้อนางเด้อหาเด้อ
ปลาใหญ่ส่ำใดเด้เนาะเพิ่นว่าปลาบักใหญ่ๆมัน
เออสบายไงจำได้จะมาสิไปเบิ่งนี่
<laughs> โตส่ำไหนปลาใหญ่แล้วหั่น
โอ้เป็นอีหยังหันอยู่ <laughs> เป็นอีหยังหันถู
นกกางแก
เออ เออเขาเลี้ยงนกกางแกบาทนี่
จะเฮ็ดจะได้คือได้มันแม่นบ่
เออให้มันแปลนมันหกอะเสร็จแล้วอยู่
<laughs>
อยู่ในกิน
เออเพิ่นได้อันนั้นเนาะเฮ็ดใหญ่ๆก็หยอกก็อยู่พี่เด้อพี่น้องเพิ่นอยู่ไกลหมู่
จะเบิ่งแล้วเห็นแต่ว่าเฮือนมันเห็นแล้วมันเฮ็ดห้องเด้อเด้อ
อยู่เทิง เฮ็ดห้องใหม่แล้วบ่
เออหมอไปทำงานมันไหลห้องว่ะมันเฮ็ดเองมันไหนไปเบิ่งความงาม
แล้วเฮ็ดเองก่อเองบ่
เออไปเบิ่งความงามของมัน
เรือนเพิ่นก็ติดแม่น้ำเซโดนได้เลยพี่น้องโอ้เรือนอีจอนงามเนาะ
เออย้อนแล้วเขาสิเตรียมขึ้นเฮือนจะน่าสิมาอีกอะแต่กรุงเทพ
บ้านหลังน่ะพี่น้องเห็นบ่เรือนนั้นจอนจอนคือเอื้อยของน้องเกเนาะ
อืม
น้องของการ์ตูนที่ Bao souk ไปถ่ายถ่ายคลิปตอนเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยพี่น้องทำงานอยู่ไทยจนได้บ้านหลังหนึ่งคิดดูเดี๋ยวมื้อหน้าสิมารีวิวให้เบิ่งนี่ว่าเจ้าของมันมาก่อนพี่น้องเด้อว่าเจ้าของเพิ่นมาเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะนี่มาฮอดแล้วเรือนแม่ใหญ่หยอ
ใช่
แล้วเพิ่นได้ปลาใหญ่ปลาใหญ่ส่ำใดน้อ ໃສໄອ້ປາໃຫຍ່ຫາ
มอยร้านสาว
ໄຟດັບ ບໍ່
มอยขาย
ໂອ້ປາໃຫຍ່ເນາະສາຍຍົກຂຶ້ນອີກເບິ່ງຫັ້ນເອີປາອີຫຍັງອັນນີ້
ปลาโจก
ປາໂຈກບໍ່ແມ່ນວ່າປານັ້ນປາອອກບານຫັ້ນບໍ່ແມ່ນບໍ່
บ่น่ะ
ເພິ່ ນໄດ້ປາໃຫຍ່
เจ้าดิ ปากบ้านก็ตั้งปลาจูกก็ตั้งบ่
ບໍ່ຮູ້ຄື ກັນ
จักแด้ข่อยว่าปลาหมักบานหั่น
บ่น่ะปลาจูก
ปลาโจกบ่
อืม
อ๋อ
ເຮັດຈັ່ງໃດຄືໄດ້ໃສ່ມອງບໍ່
มอง
แน่ติเพิ่นมาน
ອືມ
ได้ปลาใหญ่แต่สั่นไปหาเอิ้น
ໃສ່ມອງ
<laughs> พ่อเฒ่าบ้านมากิน
เอิ้นพ่อทวานพี่น้องมากิน
ໃສ່ມອງນ້ຳເຊະເນາະ
อืม
<laughs> ฮะอีหยังอีกล่ะ
อ๋อ
อืม
ມານີ້ມານີ້ຄັບບໍ່ປາກຢູ່ປາຕົວໃຫຍ່ເອີຢໍພີ່ນ້ອງ
ปลาโจกบ่ได้ปลาบักบานน่ะ
ປາ ໂຈກ เขาว่าปลาบักบานเขาว่าแนวนี้
แม่นบ่เหรอปลาบักบานบ่
คันเห็นแต่ตอนทำอิฐหันจื้ออยู่
เออคันเห็นจื้ออยู่บ่บ่แม่นลูกบ่แม่น
ตอนบ่ทันได้ซอเกต
ปลาโจกคันปลาบักบานมันสิตัวลำ
อืม
ปลาหมักบานมันก็มันดำบ่
ลำซะนะ
บ้านไม่ใช่หยอพี่น้องโอ้เป็นเฮ็ดห้องใหม่คักเลยมีห้องใหม่อีกได้ปุ่นที่นอนเพิ่นคักขนาดนอนกับผัวอยู่นี่บ่เฮ้ย
เออเพื่อนไปถ่ายของเฮามึง
<laughs> ให้เด็กเพื่อนครัวเพิ่นพี่น้องลูกเต้าดาวดากไปใช้เบิดอะลูกเต้าดาวดาก
ไปเด่น เต่าเราด่าไปเด่นเมื่อไหร่
ไปเล่นเบิดแหละ <laughs> เพิ่นได้ปลาใหญ่พี่น้องเพิ่นเดินมากินน้ำได้ซุมื้ออยู่บ่หรือว่าโดนๆได้เทื่อหนึ่ง
เป็นไงดี เมื่อที่เรื่องเที่ยวน่ะก็ได้เอิ้นเอาผนังมาโกยแต่ก็มาละพอดี
อืม เออ
สามเที่ยวเลยมาสู้อยู่นี่
อืม
คือเที่ยวที่สาม
ฟีออกมาฟีดูฟีออกมาดูฟีโอ้ยจะไปสวบมันอะไรแล้วเราสิก้อยปลาเนาะพี่น้องกินสุ่มกันมื้อนี้
แม่เอ้ยอี
โอ้สายปานก็มาเลย
นั่นเด้พักกระเดาอยู่โกะตีหักกะบ่
อืม
เออมันอ่อนมันแสะ
อะไรฮะว่าขึ้นเฮือนอีจอนมันยักเขาเนี่ยที่เนาะ
ปานสายปานก็มาสายปานสบายดีจ้า
เนาะ เอาสบายดีแม่ดุ
สวัสดีค่ะลูก
อ่า
อืม
จะมาหยังดุ
รู้สึกสีส้มสี
มากินก้อยปลาบ่ดุโอ้อีหล่ะมากินก้อยปลาใหญ่
โอ้ยผม
เออ
ว่าเพื่อหอดสุดยักที่ท่านแค่นี้
มันก็สิบ่ป้องบ่ค่ะบ่เดือนสี่บ่
เกิดออกไม้นี่แหละออกไม้สิบคำนี่
โอ
เดือ้นหน้านี่แต่ว่า
เออ
ท่านมั้ง
พอพักกะโลนเนี่ยเออพักกะเดา
ผักกะเดา
อ๋อมาอยู่
คอยรู้ว่าบักเคาะ
ข้าวผัดอันนี้ลูกไม่ใหญ่หยอพี่น้องคนล่าสุดจะซื้อหยังจะซื้อหยังขี้โมขี้ดำเต็ม เดี๋ยวมันคือแม่คักเนาะ <laughs> พี่ใหญ่เขาพาด <laughs> ฮอดขั้นตอนสิก้อยแล้วบัดนี้พี่น้อง อันนี้ซอยซอยซอยเป็นตอนเนาะ ก้อยปลา กินซุ่มกันหลายคนแล้วมื้อนี้พี่น้อง มียอเพิ่นมานปลาใหญ่เนาะ
อืมหนาวใส่
ก้อยลาบโพดผู้ใดอยากกินสุกก็จั่งไปคั่วอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดกินดิบก็บ่คั่ว
อืม
<laughs> อันนี้ก้อยสูตรบ้าน Bao souk พี่น้องสิบีบบักนาวใส่ให้มันส้ม ให้มันอันนี้โหดแล้วคั้นน้ำอีกบ่แม่นบ่ได้คั้นติ
ค่ะ
คั้นน้ำบ่ บีบบักนาวใส่แล้วก็คั้น สำหรับผู้ใดที่อันนี้ก็คั้นมดแดงก็ได้เด้อพี่น้อง
มันบ่แดงแล้วแสบ
แล้วแต่คนมักคั้นมดแดงส้มนะ
เพราะว่ายามนั้นมันเป็นข้าวปลายได้ใส่ตัวนั้น
อืมเข้าไปหมดแดงหัดสิแยะ
อืม
อืม แซ่บๆอยู่เนาะ
บ่ทันตึงกันเนาะยามนี้เนาะ
โอ้เอ้ย
อืม บ่ต้องตื่น
ยัง มาว่าปะไทยเอ้ยอันเห็นน้ำเนี่ยมันสงัดสอนแต่สิจมเอาจมเอาไผก็บ่เอาไปเนี่ยกวดฮะ โอ้แต่สิสอนม่วนปะเกะเอาฮะแต่คนบ่มี
ปลาแก้วปลาหน้า เออเออ
แก้ได้อีบ่ ฮะ
ได้แล้วว่าปลาแก้วฮะ
ก็ยามนี้อีกเลยเฮ้ย
อืมบัวจะหา
ลงบ่จักมืออยู่
เออเนาะ
กวดข่อยมันสิเป็นอิหยังมันมีอยู่
อืมแต่แก้ได้อืม
ลงบ่จักมือ
จะสิมีเหือบ่แหละบ่มี
แล้วมันบ่มีเฮือนะเฮือนะ
เหือผู้บ่งหันเด้
เฮียเฮาไปใส่แม่
เหือเฮาเอาขึ้น
เอาขึ้นบ่
ถือว่านะลูกแม่ก่อนนะ แต่สิจมเอาจมเอาโอ้ยปกติก็เดือนนี้แล้ว
ไปสอนพอได้ถ่ายคลิปคือสิม่วนเนาะ
เอาเหือผู้บ่งหัน
โอ้ย
เออเนาะ
อืม
ยืมเพื่ออีตีบเอ้ยช่วยอีตีบไปนำ
อืมไปโด
แต่มันเศร้าลมก่อนมันยังลบใหม่เลย
กันลมมันบ่ถูกบ่
ย่านว่า
เดี๋ยวพอบีบบักนาวใส่มันก็สิโหดพี่น้อง
น้องโมน้ำลูกแม่กอดเอาเลย
ขาวกันหมด
มีแต่ปลาแกะเอาเหรอเดี๋ยวนี้
มันก็สิขาว นี่หน้าตามันจะประมาณนี้
มันบ่ได้กินน้ำข่อยดอกข่อยปีนี้ปีกายข่อยบ่ได้ลงข่อยมีไฟลงข่อยลงบ่ได้เดี๋ยวก็คือได้เอา
เออกวดมันยังดีอยู่เนาะ
เอ้ยกวดยังดีๆนึงเฮ้ยยังใหม่ๆนะ
อืม
กวดเฮาตัวเฮ็ดจักไปใส่เนาะแม่เนาะ
อยู่หันแหละอยู่ผู้อีหั่น
<laughs> มันก็บ่แก้ได้อยู่บ่
ไปไสสิบ่ได้
มันน้อยบ่ของข้อยฮะ
ตัวหนึ่งหันน้อยตัวหนึ่งหันใหญ่
โอ้ตัวเฮ็ดไหมหันบ่ปีนั้นหันบ่เออ
<laughs> เออ ตัวเฮ็ดตัวเนี้ยตัวเฮ็ดอันนั้นหันใหญ่
เคยเอาไปแก้เทื่อเดียวสองเทื่อหนึ่งนะเขาลักเอาเสือกบัดนี้ก็ได้บ่ได้แก้
เออเออที่ว่าเขาเอาเสือกฮะ
บาดนี้ตัวหนึ่งหันบัดเฮ็ดบางหนึ่งนี่น้อยหั่น หาบ่ได้ร้องเท่าอัน
ให้อยากไปแก้ก็เอาไปแก้
บ่ได้ลองแบบไปแก้เนาะพอได้แบบบัดอันนี้เนาะถ่ายคลิปเนาะ
อืม
โอ้ย
เดี๋ยว
จมเอาจมน้องโดดหันแหละอันนี้จะท่านไม่ใครแก้
จบเข้าไป
เออ
เดี๋ยว
จุดมาฮอดเนาะ
มันหาบ่มีเสือกหั้นแหละ
ฮอดจนฮอดเดือนสามล่ะ
มันหาบ่มีเสือก
ปกติแกแต่เดือนยี่พู อารามก็บ่ลงเนาะ ดำมันก็คะอ่ะ
ราคาหน้าเราเราแล้วล่ะติ
จนมันเดี่ยวเบี้ยคนขาเบิ้ง
อืม
อันนี้ก็สิคั้นน้ำมันออกบัดนี้พี่น้อง คั้นน้ำบักนาวออกบ่
อืม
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 จะ
จะล่างเดียว
ใส่
เอาน้ำมันใส่
ไม่ได้สมัครนะ
มือแนวนี้เด้อพี่น้อง
ออก <laughs> มือข่อยล้างมักหน้าเอาไว้ได้เลย
ว่าถ้าสิอยากสุกปันใดเลยนะ
<laughs> นั่นแหละจังหวะ
ยังเป็นแล้วๆอยู่
ยังแดวอยู่
อืม
นี่ว่าเอามาใส่อีก
เอาใส่รถใส่รถแล้วจังปั่นมาเดียว มันบ่ทันได้หมาดพอดีนะคะ
อืม นาวเยอะแยะ
ปาดย้อยๆปาด ปาดมักหน้า
คั้นบักนาวแล้วก็คั้นให้มันหมาดแล้วก็มาปรุงพี่น้องบัดนี้ อันนี้เมนูอาหารบ้านเราเนาะ
โอ้ยกลับไปเอาที่เดไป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 โอ้
ซันเดย์ ลูกสาวเก สาวเกสร
นั่งดีๆนั่งดีๆ จะคิดฮอดอยู่บ่ลูกแม่จะบ่
คิดฮอดแม่เจ้าอยู่บ่
เอาออกจะได้จะคิดฮอดแม่จะอยู่บ่
โอ้ย <laughs>
จะบ่คิดบ่ลูกบ่ อืมบ่คิด
อืมบ่ผิด
นี่นะ
ถามมาคิดฮอดแม่อยู่บ่เฮ้อ
อันนั้นบ่หักซ้ำเนี่ยแต่แม่ใหญ่มันพี่เด้อนอนอยู่นำแม่ใหญ่มันเฮ
อืมเออ
ซันเดย์
เฮ็ดประโยชน์
<laughs> อันนี้ต้มปลาพี่น้อง ว้าว
จับเอาขาไข่
<laughs> ทางนี้ต้มปลา โอ้ซุ่มเถาเพิ่นเล่นโทรศัพท์เนาะ
โอ้ไปมวนอยากแก้
<laughs> <laughs> เพิ่นก้าวเป็นเฉยเนาะ <laughs>
บัดนี้ไทยหาเกียมแนวมาปรุง
นี่พี่น้องหลังจากเราอั่นคั้นบักนาวแล้วมันสิเป็นแนวนี้เนาะ มันก็สิหดมันก็สินี่
มาเจอกันเดี๋ยวเนาะคิดว่าใส่มาบัดเดียวยังได้มาอีกอยู่เนาะ
แล้วก็อั่นสิก้อยบัดนี้สิปรุงเนาะปรุง
เมื่อวานคอยดูเรื่องบริเก็บพักคอยพัก
ใส่ข้าวคั่วข้าวเบื่อใส่นาว นี่
คิดว่า
แต่ก็ไปโจกเอางานนึงนะฮะ
กระปุกข้าวเบื่อเพิ่นก็เนาะ
คิดว่าใส่มาบัดเดียวสิออกมาอีกบัดเดียว
<laughs> โอ้ตายเฮ็ดจั่งใด
เนี่ยเรากินเขาพวกเราเฮ็ดยังเฮ็ดแก้วจ้าจ้า
เอ๊ะเสือเกลือสับไม่ใช่เป็นงูอ่ะ
แต่ว่ากว่านี่กูมีหมูกินเหล้าเลยแล้วก็บ่มุก
อืม อันนี้กะปิ
มาอะไรใด
กระปุกข้าวเกลือบักนาว
แล้วกูเบาเองเล่านี่
อิหยังอะน่ะ
ใส่น้ำแน่หลายคน
ใช้นอนอยู่ลุ่ม
อืม
นี่
น้ำต้มบ่
ใส่น้ำใส่น้ำเอาเนาะ
น้ำปลาแดกเออ
นี่
มันเพราะว่ามัน
ได้เตะบุดอกเนาะ
บ่บ่เออ
อืม
กูก็นอนได้กูงุ้มเอาโทรศัพท์พ่นคือ
จะเอาเกลือมาจะบ่ได้เอาไปงูอ่ะ
ยิบพีดไอหยอ จิน้ำ
อืมใส่แป้งนัวใส่ข้าวคั่ว
ก็คักเนี่ยนี่แม่น่ะนะ
ข้าวขัว
ข้าวคั่วนี่บ้านเราสิเป็นสีดำเด้อพี่น้อง
บ่เว้าดอกเท่ากัน
ข้าวคั่วสีดำนี่เ
อ่ามึงเหี้ยหรือจัก
กลางคืนมากว่าจะตี
ห็น
อีหยัง
มบ่ได้อีก
บ่แม่นข้าวเบื่อเหลืองเด้อ
ยากระดูก
เอ้า
อืม
คันทางใต้นี่เพิ่นสิใส่สีเหลือง
แต่ว่าบ่ขาดก็บ่ได้เฮ็ดอะไรสนะ
ทางบ้านเราใส่สีดำ
บ่กินเจ้าก็ปวด
บ่กินจะก็ไปบ่ได้อีก
ร้านหมอนี่ก็ปิดพักดิ
นี่เฮ็ด
น้ำล้างปลาบ่จัก
เด้อน้ำล้างมือ
การแม่เอิ้น อีแม่เอิ้น
เอ้ย
<laughs> โหมีการสัมภาษณ์อีกเนาะ
เออนะ
<laughs> นี่แม่การเอาผักสะเม็กมา
ว่าอันนี้มันสิไหลบ่มันสิกอย
ดาบ่ทันเลย
แซ่บได้ผักอัน
ไหล
ค่ะแต่ว่าเพิ่นสิกินแหละ
นี้พี่น้อง กินกับก้อยปลาแซ่บคือหยังนี่
อีหยัง
เบิ่งญาติว่ามันตัวนี้บ่สมก็เอามาดงน้ำ
บ่ชมมีบ่ห้าสิ
บ่
ปลาอันนี้มันอยากเปื่อยเนาะข้อยว่าเนาะ
เอาดงมาต้ม ให้ญาติมันบ่
มันคั้นน่ะมันอันน่ะ
บ่เปื่อยก็น่าเฮ็ดก่อน
แจ้วบ่ได้ก้อยบ่
สุด
เออเฮ้ยแม่ถ้าเผาบ่ได้ใส่มักพริกเผ็ดบ่จักนี่เนาะ
อันนี้ใส่บักพริก
โอ้ฮันนี่บ่ได้เพชรออกซั่น
บ่เผ็ดดอก
ปลาเผาบ่ได้บ่ได้แบ่งให้แล้วเอามาแบ่งให้แล้วนี่ติเอามาเอามา
เออแว่น
แล้วสิกินบ่ได้ฮะ
อืม พวกเคี้ยวหมากกินบ่ได้เด้อพวกนั้น
มันจะสิเรียนพักไปทำการได้ลูก ที่มันหัวมันสมโพดนะสิกอยเกี่ยวมันกอยได้อยู่
ทั้งลุ่ม
มันบอกมันสิกอยได้มันบ่แม่นกิน
เอาถ้วยมาเหยาะ เดี๋ยวจักหน่อยเราสิกินบ่ได้
อันนี้ปลาแดกบ่ตัวนี้
อืมน้ำปลาแดก
โอ้ข้อยคิดว่าน้ำต้ม
น้ำต้มปลาแดกน้ำต้มปลาแดก
น้ำต้มปลาแดก นี่น้ำต้มปลาแดกเด้อพี่น้อง
มาใส่จักหน่อยเท่านั้น
เอาเล็กปรุงให้ได้
อันนี้แยกให้คนกินเผ็ดบ่ได้
น่าบ่ได้ใส่ข้าว
เออค่ะอยู่ใส่แต่ค่ะ
เย่
ฮะ
ข่าบ่มี
แต่อีหยอกขุดอีขุดขุดจะแบบมันอยากเป็น จะใส่แล้วว่าเป็นหนอเป็นว่าอะไรอยู่นะ
ฮะ
ใส่ไว้แล้วว่าเป็นหนอเป็นว่า
เออใช่เบิดแบบใด
มันนอกมันนอก
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
อ่าปลาแดกมันกัดยังมินเนาะ
โอ้ยหน้าตามันสิเป็นประมาณนี้ อันนี้จะว่า <laughs> มินขับบ้านขับเมือง
อันแล้ว <laughs> ปลาแดกมินอีดีอีดอ
เห็นได้จังวะ
กินตึง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยงานดองอีอันนั้นเขาพัก มากินก้อยปลาใหญ่
ก้อยปลาใหญ่
อืมเอาอันนี้ลงซะ
ใส่ผักหอมใส่อันนั้นไป
เพราะบ้านน้ำมันสิหน่อยอีกแล้วนี่เนาะ
พี่น้อง นี่แหละเฮ็ดเฮ็ดกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอ
ยามเพลเนาะ
แล้วหั่นแหละ
ตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องเพื่อเฮ็ดแล้วก็ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง นี่ ก้อยปลาตัวบักใหญ่มัน
เฮ็ดจังเด้อเอาเป็นหยังก็ได้
อะไรมันอยากแล้ว
อืมแล้วหั่นแหละ กันมันแห้งมันก็แข็งของแนวมันจังสีอีเฮ้ย เบิ่งข่อยสิก่อนเด้อ
ແຊບບໍ່
อืมใช่มาสิมึงใช่เราจะมามาสิมึงคนสีสมจังไหนเป็นจัง
ແຊບບໍ່
ตอนนั้นละบ่สมเนาะ
ไหน บ่เบาสมอิหยังมันจังไหนพ่อบ่หั่นนะมาสินะ
ແຊບບໍ່ ຂາດอิหยัง
แน่มันก็จ้างแล้วเอาปลาแดกนี่ลง
จางๆบ่ เอาเกลือใส่นำก็ได้ ย้าน ย้านปลาแดกมันบ่เค็มมันสิแหลว
ก็ลูกน้ำปลา
เอามาน้ำปลา
อืม น้ำปลา
นัวพอแล้วเนาะ
อืม
เฮ็ดเด้
เจ็ดพ่อแล้วพ่อแล้ว
เพราะว่าก้อยเจียวนั่น
น้ำปลาพอดีสับเนาะ
นี่บ่น้ำปลาเอามาเบิ่ง
เออ กวน น้ำปลาเพิ่น
โอ้ยน้ำปลาขอนโคตร
บ่แม่นเบิดอายุแล้วบ่น้ำปลาเพิ่นก็ได้
บ่เบิดอายุแล้วบ่ได้
หาบ่เบิดดอกเขาก็ซื้อซื้อเงินลัง
ก็มาสีดำๆ
<laughs>
แดก
ย่ำค่ะย่ำค่ะ
น้ำปลาก็ขอนก้นเอ้ย
เออย่ำค่ะ
แม่ใหญ่หยอเอ้ย
ได้สาร
<laughs>
อันใดสมบูรณ์สมบูรณ์มาสุขสมบูรณ์มาซุ่มเด้อเด้อ
เออ
เอาซันมันเอาซัน
ให้มันมันมานอีกแล้วเอาใหญ่
ปาน ปานน่ะไปเอิ้นคนทั้งหมู่บ้านมากินเนาะ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ เพิ่นว่าได้ปลาใหญ่เพิ่นว่า
เอาซันมันหันเออ
ๆเออเอากันเพิ่นอยากมานเพิ่นว่า
อันนี้สิใส่ข่า
อืมอยากมาได้เอิดมามากิน
เออ เอิ้นคนมาหลายนี่สิหมานบ่
เดี๋ยวมาได้อีกเดี๋ยวมาให้ตัวใหญ่
แม่นี่บักซันเดย์คันเห็นคดจะตักมากินอยู่เพื่อนคุณเด้อเพื่อนครับ
มาเลย
โอ้ยกินน้ำกันอยู่นี่กับปานใดเฮ้ย
อืม
มันบ่ได้กินดอกชนะอันนี้
สอก็อย่ามันสิเป็นหยังเฮ้ยเด็กน้อย
ต่อก็สิเฮ็ดอีหยังนำมันเฮ้ยหมอ
ก็ธรรมดาแหละเด็กน้อยมันสอ
แต่มันบ่เห็นพ่อมันถึงแค่นี้
เออสิตอนทำมานี่ <laughs> เอ้ยบักลูฟี่ไปใส่
ใส่เลย
ใส่ผักหอมบัดนี้พี่น้อง
ก่อนเบิ่งพักหอมปนก่อน
น่ากินอยู่เด้อนี่เด้อใส่ผักหอม
หอมบัวหอมป้อม ก้อยปลา
แม่หันแหละ
ที่สีมันดำมันเป็นญ้อนข้าวคั่วเด้อพี่น้อง
เมื่อไรเจอได้เอื่อย
บ่แม่น มันบ่เป็น มันบ่แม่นข้าวเบื่อเหลืองแบบอันนั้นนะ คันข้าวเบื่อเหลืองสีมันก็สิแบบอีกแบบหนึ่ง
อียุ้ยบาบคักนะตัวนี้นะก็ไปเอาตัวนั้น
นี่ หน้าตาประมาณนี้เด้อทุกคน อันนี้ก้อยสำหรับผู้เฒ่า
อืม
เฒ่าเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้
เพิ่นบ่ได้ใส่พริกพริก
คันมีแนวนี่โตก็ยันหัวงัวข่อยเบิดอีกกู
น่ะ
จะได้หัวงัวมันจะใส่
เอาหัวงัวเพิ่นเฮ็ดไว้
ยังเป็นซ่า
บ่ไทย
แม่นบ่
ถ้ามีแน่นี่ย่านหัวงัวเบิดเพิ่นว่า
<laughs>
ยินบ่ว่าหวาน
หัวงัวสิเบิดคักคัก
เดี๋ยวสิบ่อยากต่อหัวงัว
มีเวลาหัวงูอ่ะยังบ่ล่ะ
ชาติหนึ่งเลยยัง
เจ้า
โอ้ยใครแล้ว
หนึ่ง
เอา
หัวงูอ่ะยังเออ
ก็ว่าแต่มีอันนี้มันเอาหัวงัวหันเบิด
มักม่วนอย่างเดียวเนาะ
ได้เลย
บ่ม่วนยังไงถูกที่นี่มาสอนกินอย่างเดียว
ม่วนอย่างเดียวเนาะ เออถูกหรือมีบ่สน ม่วนอย่างเดียวเจ๊ยอว่า
เท่ามาเลยมาเลยนางโจโคบัดนี้
เออ
ເບິດເງິນເບິດແລ້ວກໍນັ່ງຈະໂຄເນາະບັດນີ້ເນາະ
ตุ่มเด็ด
ໃຫຍ່ໂດດໃສ່ເດັກນ້ອຍລົບໝົດເລີຍເດັກນ້ອຍ
เอาบาดนี้
ມັນຫຍອກເດັກ ນ້ອຍ
ตักสิ
ตาอยู่ไหนไป
ມີໄຟຂົ້ວຢູ່ບໍ່ຂົ້ວໃຫ້ແດ່ເດີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ
เอาไปขัวไปบาด
เออเออเออ
อันนั้นพวกมีทับข้าวสมัยว่าเลยแต่แต่
ฮาแน่จังบ่าฮะ
แล้วบอกเปียกเลย
มันนัวแต่บ่มึงปรุงให้นะ
สิมันอ้าวก็ใส่ใส่จะใส่ทันเลยเหรอ
ไป
ນີ້
เขาพ่อ
ແຕ່ງມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປາເຂົ້າ
บ่ข่อยล่างก็บ่ให้ข้าว
ປ າດຜັກເຄື່ອງຄຽງນີ້ມີ ຫຼາຍຜັກ ກະດີ
มามาเฮมาแม่ปอนมามา
ມີຜັກກະເດົາ ມີ ຜັກ
มาไว้แม่ปอน
ສະຫຼັດ ມີຜັກ ກາດ ມີຜັກສະເມັກ
ไว้เลยสิปลาปักสะเบหันดี
ໂອ້ ສ່ຳຊິກິນ ເມນູເຮົາກໍກ້ອຍປາ ຕົ້ມປາ
มามา
ແຈ່ວພີ່ ນ້ອງ ໂອ້
เอาเอา
ກິນ ກິນກິນ ກິນກິນ
เดี๋ยวเขาชนะ
เข่าลายอยู่นะนี่เข่านี่
ไม่ได้ของผมกับผูก
พี่ พี่มีแต่เต็มตีบบักใหญ่บักใหญ่
ອືມ ໄດ້ກະตือມາເຕັມຕິບເນາະ
เพราะอันบ่ลูก
พวกนั้นกินอยู่ไหนอยู่หรอ
ແຍກສອງວົງບໍ່
เออ
มากินอยู่พี่เป็นยัง
บ่นะแบบส้นเทาเพิ่น
ซุนเฒ่าวะ
ทักสมิกเอาไปไหน
เอาไป เอาเอาเอาไป
ห้องคอยนี่เนี่ย
เอาห้องบนซุก
ເອີວ່າໄປຫັ້ນນະ <laughs> ຄື ຂົ້ວຫຼາຍ ແຕ່ຂ້ອຍ ຜູ້ດຽວ
ออกมาพี่เด้อออกมาพี่เด้อพวกมูซู
ເດັກນ້ອຍເອົາໄວ້ເດັກນ້ອຍກິນນຳກັນ
มาพี่
อะไรอยู่อี
มันอันนี้ได้นี่มันเต็ม
ว้ายอีนี่อยากกินแล้ว
บอกกู
มาแม่
ออกมา
<laughs> ເອີ
กูว่าขันไหนเนี่ยหัวงอกกูเบิดเลยซ้ำกูอ่ะ
กินอยู่พี่เดี๋ยวมากินพี่
ກິນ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 ຂ້ອຍ ຊິເຂົ້າກິນ ນຳຫຼັງ ແລ້ວຂ້ອຍ
บอกมันเป็นเมียนะโอ้มันเบาหัน
ອືມ
หัวกูก็ว่าอยู่หรอกมือนี้เมากูก็ว่าย่านหรอกกูกู
มากินพี่ก็ได้
เอามา
ขึ้นมาย้อยขึ้นมา
อยู่
เบิดอยู่
ມາກັບເຮືອນຕົວເອງກໍ ນອນ
มาแม่มา
ນອນຢູ່ໃນຂີ້
มึงชี้ยามาแม่
ອິນໂດ ນາບັດ ນັ້ນຂ້ອຍຊິເຂົ້າທີຫຼັງພຸ້ນແຫຼະ
เขาที่ดัง
ເອົາຖ່າຍຄລິບກ່ອນ
พี่เขาเขาว่า
จะอยากอีหยังกระปานเออเอาตัวนี้เนาะหนุ่มเนาะ
จอกูเนาะ
ລືມ ຖືຂາຕັ້ງ ກ້ອງມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍ ອັນ
ใช่
ใช่ห้อยบวง
บ่วง
ຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ
เขาคอยกินโนดน้ำเขา
ตอน
<laughs>
หาทาง
กินอย่าง
ອັນນີ້ວົງທາງນອກ
เอาถ้วยมาอีกอันนึง
เอาสวยมากเลยแม่
ตักตอน
ຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນກິນຢູ່ໃນເດ້ ໄອ້ຈວນຄືບໍ່ກິນໄອ້ຈວນ
กินแล้ว
ໂອ້ຍ
ไอ้มันจะเหือนแล้ว
ໃສ່ວົງຜູ້ເຖົ້າ ວົງຜູ້ເຖົ້າກິນຢູ່ໃສວົງຜູ້ເຖົ້າ ອະໂກ້ຍ ກິນຢູ່ນີ້ບໍ່ສາມ <laughs>
สบายดีสบายดี
ຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນກິນຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສອງວົງເພິ່ນ
นะ
<laughs>
อืม
ມີສອງພາພີ່ນ້ອງຢູ່ຢູ່ໃນຢູ່ໃນອັນໜຶ່ງ ຜູ້ສາວສາມຄົນບໍ່ແມ່ນຜູ້ເຖົ້າດອກຜູ້ສາວ
ได้ผู้สาว
ເດ້ຜູ້ສາວຢູ່ໃນສາມຄົນ
สาว
ຜູ້ສາວເຫຼືອໜ້ອຍ ສາວເຫຼືອໜ້ອຍ
พ่อนั้นจ้าพ่อใหญ่นึกอยู่ใส่เด้อบ่มา
บ่กินหรอกบ่กิน
อืม
โอ้ย
มันบ่ได้ถูกดอก
มันบ่ได้ถือแต่ว่า
ใช้อันนั้น
อ้าวอ้าว
<laughs> น่ากิน
ใส่มันบ่มีความมิตเอาไว้
เดี๋ยวหากินข้าวก่อนนะจ๊ะบัดนี้พี่น้อง
เออหมออะไรตักหันละ
เอาเอาเอา
บางหน้าคิด
แซ่บบ่แม่
แสะ
พ่อสิเอาผักสลัดให้
แซ่บแซ่บมามามา
อ้าวได้
แซ่บแสะดันมาเด้อมาเด้ออืมผักเต็มแบบโต๊ะ
เอา
ใส่ใช้ป่านนี่ว่าเป็นตากล้องถ่ายครับถ่ายคลิปให้บ่าวหน่อยติ
ถ่ายคลิปให้บ้างนะลูก
เอ๊ะ
เก่งหลาย
อาจจะยืนอยู่นี่เด้อจะยืนถ่ายอยู่นี่เด้อเอาถือถ่ายอยู่นี่
มันก็จะ
เอาแม่จะยับไปค่อยจะไป
ก็ยังจะสวบคอย เอ้า
น่าจะปอดมันก็ได้
ไม่ให้มือแล้วนะอย่ามันสวบเอ้า
กินเยอะสิบ่
เห็นบ่าวอยู่บ่เห็นบ่ทุกคนเห็นหน้าบ่าวอยู่บ่สบายดีเด้อพี่น้องมาเด้อ
บ่ตะวันปราบให้ได้เป็นหยัง
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
กินข้าว มื้อนี้ใส่สายป่านอันนี้
เบิ้ง ว่าจะค่อยนี่
น้องเขามาจะสูบ
เดี๋ยวนะ
อย่าให้เด้อ
ยามันบอกมันกิน
มาเด้อมาเด้อของเขา
เอาจวน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จนมันก็ว่ามา
นี่นี่เห็น
กินบ่เนี่ย
กิน
เห็นสายป่านมันจะจะหิวข้าวหรอวะ
เขาก็แล้วกินด้วยเขา
หิวข้าวเหรอ
เอากอดมันนี่กอด
เอาบ่าวสิป้อน
บ่อยากโอ้ย
อืมแซ่บบ่
เอาให้บักซันเดย์เนี่ยสิ
แซ่บบ่ อืมระวัง
เอาอย่างเดามันบอก
อาหารมันในเราค่ะ
เอาเอาว่าเท่า
ผักกระเดาบ่มีดอกเนาะ
เก็บข้าว
มีแต่ใบเนาะ
เออเราเหรอ
เก็บข้าวหน่อยนึง
อันนี้ผักกระเดาพี่น้อง
กินก่อนเมื่อกินไม่ได้กินน้ำเจ้าไข่
เอามาเอามาเอามา
อืม
เอา
อืมครับเอาบ่บ่าวสิป้อนเนี่ย
มาคือไปกินผู้เดียว
น้องกินเอามาให้น้องจำน้ำลงไว้ไว้
กินบ่ กินตัวไหน
กิน
โอ้มันจากอะไร
กิน
กินปลา
กินตัวไหน
มันจะไปจับมันของน่าคิดบ่
กินชิ้นปลา
ไม่เห็นหน้าบ่าวอยู่บ่เห็นหน้าบ่าวอยู่บ่จะถ่ายถอยไปอีกสิ
อืม
เออเพิ่งบ่าวสิป้อนมา
นี่สิปลา
เอาไว้จักหน่อย
อ่า
เอาอยู่จักหน่อยเนาะ
เก็บข้าว
เอาหนึ่งเกาะมันหนึ่งสิปลา
ต้องให้ร้ายดอก
อ่าป้อนตะกล้องเนาะเออตะกล้องถ่ายคลิปให้
ตัวห้ากับพูดไม่เกี่ยวเอา
นี่มีผักกาดนำพี่น้อง
ไอ้การ ประเด็นละไม้เด้อ
ใช่
เออ
ส่วนตัว
ตัวตัวไปการผุดเจอยังไม่ใส่เย็นเจอกันดี
บ่ บ่ได้เราก็ว่าเราสิมากิน
นี่พักอันนี้ซุก
เบิร์ดบอกบ่าวเด้อบ่าวสิป้อน
นี่พักอันนี้
กินของแซ่บ
เอ้ยบ่
เอาเลย
เมื่อแล้ว
เอ้ยบ่ เอ้ยบ่
กินเบียร์กับสมุนยาวเลย
เดี๋ยวมาตักหันมา
มาจ้าไข่
พอแล้ว
โอ้ย
เออตักให้มันแหน่
อืม
เมื่อมันจะมาต้นมันกิน
อ่ะ
มันจำละมันสนะเขามันเห็นคนกับอันนี้
นะพอละ มากินจ้ะนี่ตากล้องฮะเนาะพี่น้อง
อยู่ไม่เลยเราถามเราไม่เห็น
เอาเออตักมาตักไป
เราถามเราส่งมาให้อยู่
อยากมาเราไปกินน้ำหันเอาเอา
ใส่ตากล้องเป็นถ่ายจะเห็นหน้าจะบ่เห็น
เพื่อนเราเป็นมือที่สามเดี๋ยวไรทุกนี่สนะมือที่สามเดี๋ยวไรเดี๋ยวที่สามได้อยู่
อืม อืม อืมมาเลย
อืม ภายในเดือนเดียวนี่
โตปลาเหรอ
สามเดียวอะไร
บัดสิกินอันนั้นกินตกมันนั่นว่างก็ใส่ว่า
นั่นบ่ มานเนาะเจ้าเนาะ
มัน
มันจุน
อันนี้ผักอันนี้แซ่บๆพี่น้อง
เอาขึ้นได้หนิ
มะกอกน้ำบ่เพิ่น
อืม
ปลาตัวนี้
เขาเอิ้นผ้าหมักตูม
เขาก็ตูมใครแหละเอามาอ่ะ
อืมที่เอิ้นผ้าหมักตูม
ข้อยมักมากเลยผักอันนี้แซ่บ
อืม มันหอม
อืม
มันเหยาะออกมา
ມັນເປັນສົມໆຫອມໆ
อืม
จะเครื่องพันหา
เรื่องเรื่อง
โอ้ได้ได้เงินโอเรียน
เขาอีกเกี่ยกับงานนะ
พักเรา นี่
ทางนั้นมีอยู่ว่าผักสลัด
ตากล้องเพิ่นเบิ่นเธอเก่งเนาะ อืมอืม
เราจะอะไรที่ว่า
ผมกับปึกสึก
ผมก็บ่เก่าให้ร้าน
อืม
จักเทื่อ
มันมะที่ดังกำลังอาบน้ำมองผมบ่
เอาอีเละเลยนี่
ไปเมื่อบัดนี้กินข้าวอิ่มนะพี่น้อง ขอบใจเอื้อยย้อไผมัดผมให้
พ่อใหญ่
<laughs> เมื่อพากันเมื่อบัดนี้พี่น้อง กินลาบปลาก้อยปลาแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยกินข้าวเพลไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้บ่าวสุขกสิได้เบิดเพียงเท่านี้เด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจให้ช่องบ่าวสุขเนี่ยพี่น้องไปบ้านฝากฝากป้าลุงกดไลค์กดติดตามให้บ่าวสุขนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Bao soukแน่เด้อบ๊ายบาย
เฉลี่ยมตาบ่ลูฟี่ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยลูฟี่ฟี่มานี่ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยว่าสิบอกเบิ่ง